18 ข้อเตือนใจจากการที่ได้ดูดวงผู้คนมามากมาย ถ้าเรายังเหมือนเดิมเรากำลังถอยหลังอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า การไม่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ความมั่นคง แต่มันคือความเสี่ยงเงียบๆที่กัดกินอนาคตของเราแบบไม่รู้ตัว 1. ถ้ายังอ่านอะไรเดิมๆความคิดก็จะวนที่เดิม หนังสือฟีดเดิมในมือถือไม่เคยทำให้ใครไปไกลได้ 2. ถ้ายังคบแต่คนเดิมๆทุกวัน จับมือก็อย่าหวังจะเห็นมุมมองใหม่ๆในชีวิต 3. ถ้ายังกลัวเหมือนเดิม ยิงธนูเข้ากลางเป้าโอกาสใหม่ๆ จะไม่กล้าเข้าหาคุณเหมือนกัน 4. ถ้ายังพูดว่าเดี๋ยวก่อน อยู่เรื่อย นาฬิกาทรายก็อย่าแปลกใจที่ความฝันจะอยู่ไกลไปเรื่อย ฮ่าฮ่า 5. ถ้ายังคิดแค่ให้เสร็จ สัญลักษณ์หัวแม่มือชี้ลงคุณจะไม่มีวันทำให้ดี 6. ถ้ายังไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ถนัด ประตูคุณจะไม่เจอประตูใหม่ในชีวิตเลย 7. ถ้ายังทำงานแบบไม่มีแผน ใบหน้าพร้อมเหงื่อตกคุณจะเหนื่อยวนไปเหมือนคนวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้า 8. ถ้ายังล้มที่เดิมทุกปี นี่ไม่ใช่โชคร้ายแต่มันคือความไม่เรียนรู้ 9. ถ้ายังพูดว่ามันก็แค่นี้แหละ คุณกำลังยอมแพ้โดยไม่รู้ตัว 10. ถ้ายังใช้เวลาเท่าเดิมแต่ไม่เพิ่มคุณภาพ กราฟที่มีเส้นแนวโน้มลดลงคนอื่นจะวิ่งแซงคุณโดยที่คุณยังอยู่ที่เดิม 11. ถ้ายังไม่กล้าถามไม่กล้าขอ ประตูคุณกำลังปิดประตูโอกาสใส่ตัวเองแบบไม่รู้ตัว 12. ถ้ายังทำทุกอย่างคนเดียว ใบหน้าเบื่อหน่ายคุณจะหมดแรงก่อนจะถึงเส้นชัย 13. ถ้ายังอยู่แต่ใน comfort zone คุณจะไม่มีวันรู้ว่าศักยภาพจริงของคุณคืออะไร 14. ถ้ายังเลื่อนสิ่งสำคัญออกไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ปฏิทินแบบฉีกความฝันของคุณก็จะเลื่อนออกไปเรื่อยๆเช่นกัน 15. ถ้ายังไม่วางสิ่งไม่จำเป็น คนยกมือขึ้นสองข้างเพื่อการเฉลิมฉลองคุณจะไม่มีมือพอสำหรับสิ่งที่มีค่ากว่า 16. ถ้ายังคิดเท่าเดิมทำเท่าเดิม ลูกศรทวนเข็มนาฬิกาคุณก็จะได้ผลลัพธ์เท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน 17. ถ้ายังมองตัวเองว่าพอใช้ สัญลักษณ์ห้ามเข้าคุณจะไม่มีวันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง 18. ถ้ายังไม่เริ่มวันนี้ หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมคุณก็อาจไม่ได้เริ่มเลยตลอดไป สรุป ไม่ต้องเปลี่ยนทันทีทุกอย่าง แต่เปลี่ยนทีละนิดวันนี้ ดีกว่าปล่อยให้1 ปีผ่านไปแล้วคุณยังเหมือนเดิมทุกอย่าง มือที่เขียนหนังสือเครดิต เรียบเรียงโดย อาจารย์กฤตพลแสงซื่อ ผู้ถอดรหัสชีวิตด้วยโหราศาสตร์ พลังจิต จิตวิทยาเปลี่ยนชีวิต หมุดติดกระดาษหัวกลมติดตามแนวคิดปลุกพลังชีวิตเพิ่มเติมได้ที่ www.10look.com